สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักริน ดอยแก้วขาวนะครับผม รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สองแปด นะครับผม ชื่อเล่นชื่อภูมินะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เพื่อนผมจะชอบเรียกผมว่าภูมิแมงโงกนะครับ จะมีคำว่าแมงโงกตามหลังนะครับ อาจจะงกแค่ชื่อนะครับผม แต่ใจไม่งกนะ <laughs> ก็โอเคนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเรียกของตัวโน้ตนะครับ แล้วก็ค่าของตัวโน้ตนะครับผม มา งั้นเรามาเริ่มเนื้อหาของเราในวันนี้กันเลยดีกว่า รับรองนะครับ สนุกแน่นอนนะครับผม แล้วก็เป็นความรู้ดีๆ ที่จะให้ท่านผู้ชมเอาไปต่อยอดในการเรียนทฤษฎีดนตรี แล้วก็เอาไปปฏิบัติทฤษฎีดนตรีได้นะครับ เอาไปปฏิบัติดนตรีได้แล้วกันเนาะ เออ จะเอาไปปฏิบัติทฤษฎีดนตรีทำหอกอะไรล่ะ <laughs> ก็โอเค มา เรามาเริ่ม รู้จักโน้ตตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผม ก็โน้ตตัวแรกครับปิ๊งนี่ขึ้นภาพให้แล้ว เป็นโน้ต double ตัวกลมนะครับผม ภาษาไทยเขาเรียกว่าโน้ต double ตัวกลมนะครับผม ภาษาอเมริกันเขาเรียกว่า double whole note นะครับผม ภาษา British เขาเรียกว่า breve นะครับผม ก็โน้ต double ตัวกลมนะครับ จะมีค่าความยาวเสียงเท่ากับ แปด จังหวะนะครับผม ก็โดยประมาณเนาะ เพราะว่ามันบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับ time signature ด้วยเนาะ time signature จะเป็นตัวกำหนดเกี่ยวกับในจังหวะในห้องในอะไรแบบนี้เนาะ เออ ก็ไปศึกษาเอาเองแล้วกัน ผมขี้เกียจพูดเนาะ เดี๋ยวมันจะสาวความยาวไปในหัวข้ออื่นเกินไปนะ ก็เดี๋ยวเราอยู่ในกรอบของเราดีกว่าเนาะ ก็โน้ตตัวต่อไปครับ ปั๊บ นี่ โน้ตตัวอะไร ตัวกลมนะครับ สังเกตว่าหน้าตามันจะคล้ายๆกันนะ ก็มันจะแตกต่างตรงที่สัญลักษณ์โน้ต double ตัวกลมจะมีขีดใช่ไหมอ่า แบบนี้ อันนี้โน้ตตัวกลมก็คือกลมไปเลย อ่า นี่จำง่ายๆ ก็ภาษาอเมริกันมีชื่อเรียกว่า whole note นะครับผม ก็ภาษา British เรียกว่า semibreve จะมีคำว่า semi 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 breve อ่า เข้ามาจำไว้ก็ดีนะครับผม ศัพท์ภาษาอังกฤษ เพราะว่าบางทีเราไปคุยกับฝรั่งเวลาไปเล่นดนตรีอะไรแบบเนี้ย เออ เราต้องสื่อสารกับทุกคนให้ได้อะ มันเป็นภาษาสากลใช่ไหม ดนตรีสากลอะ เออ เราต้องรู้ไว้นะ จำเป็นต้องรู้ไว้ ก็โน้ตตัวกลมนะครับ มีค่าความยาวเสียงเท่ากับ สี่ จังหวะนะครับผม เอาง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ก็คือครึ่งของ double ตัวกลมนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ โน้ตอะไร ปั๊บ นี่ โน้ตตัวขาวนะครับผม โน้ตตัวขาวนะครับ ก็จะมีค่าความยาวเสียงอยู่ที่สองจังหวะนะครับผม โดยประมาณเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ time signature นะ ภาษาอเมริกันเขาเรียกว่า half note นะครับผม ภาษา British เขาเรียกว่า minim นะครับ ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ปั๊บ นี่นะครับ นี่เป็นโน้ตตัวดำนะครับผม ก็จะดำหัวจะดำใช่ไหม เมื่อกี้นี่หัวขาว อันนี้หัวดำเขาก็เรียกว่าโน้ตตัวดำ อ่า นี่นะ ก็โน้ตตัวดำเนี่ยครับ ภาษา อเมริกันเขาเรียกว่า quarter note นะครับผม ภาษา British เขาเรียกว่า crotchet นะครับผม โน้ตตัวดำนะครับ จะมีค่าความยาวเสียงเท่ากับ เท่าเท่ากับเท่าไหร่ ครึ่งของตัวขาว เท่ากับหนึ่งจังหวะนั่นเองนะครับผม นี่จำง่ายๆ ก็คือมันลดมาทีละครึ่งทีละครึ่ง อ่ ต่อไปนะครับผม โน้ตอะไรโน้ตอะไรปั๊บนี่คุ้นหน้าคุ้นตากันไหม อ่า อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเบ็ดไหมอ่าใช่แล้วอันนี้เขาเรียกว่าโน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับผมเหมือนขอเบ็ดอ่ะอ่าเหมือนขอเบ็ดที่เกี่ยวที่เกี่ยวอันนี้เวลาตกปลาเออภาษาอเมริกันนะครับผมเขาเรียกว่าเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอ๋อ eighth note นะครับผมภาษาบริติชเขาเรียกว่า quaver นะครับผมก็โน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้นเนี่ยจะมีค่าความยาวเสียงเท่ากับหนึ่งส่วนแปดจังหวะนะครับผมเข้าใจง่ายๆก็คือครึ่งของตัวดำนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับเป็นโน้ตอะไรโน้ตอะไร ปั๊บนี่นะครับผมเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าขอมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งขอกลายเป็นโน้ตคาเบ็ดสองชั้นนั่นเองนะครับผมโน้ตคาเบ็ดสองชั้นเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sixteen note นะครับผมภาษาบริติชเขาเรียกว่า semi quaver นะครับผมก็คาเบ็ดสองชั้นเนี่ยจะมีค่าความยาวเสียงเท่ากับหนึ่งส่วนสิบหก จังหวะนะครับผมหรือเข้าใจง่ายๆก็คือครึ่งของคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับผมมันลดทีละครึ่งทีละครึ่งไงค่าของตัวโน้ตอ่าเรียงกันมาต่อไปนะครับผมต่อไปปั๊บนี่อ่าเป็นอะไร เพิ่มขึ้นมาอีกขอหนึ่งกลายเป็นโน้ตคาเบ็ดคาเบ็ดสามชั้นนะครับผมคาเบ็ดสามชั้นเนี่ยก็ภาษาอเมริกันเขาเรียกว่าอ่า thirty second note นะครับผมภาษาบริติชเขาเรียกว่า demi semi quaver นะครับผมชื่ออาจจะยาวๆหน่อยนะอ่ามันมันก็จะเรียงเรียงกันแบบนี้จำง่ายถ้าไปจำนะเออไม่มีอะไรหรอกก็โน้ตคาเบ็ดสามชั้นนะครับจะมีค่าความยาวเสียงเท่ากับหนึ่งส่วนเท่าไหร่ไปเขียนไปอยู่อ๋อสามสิบสองนะครับจำไม่ค่อยได้อ่าในส่วนนี้เวลาผมจำผมจำแค่ว่ามันครึ่งของตัวนี้ครึ่งของตัวนี้อ่าจะจำง่ายอันนี้โน้ตคาเบ็ดสามชั้นก็จะมีค่าเท่ากับอ่าหนึ่งส่วนสามสิบสองจังหวะนะครับหรือว่าเข้าใจง่ายก็คือครึ่งของคาเบ็ดสองชั้นนั่นเองก็ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าตัวสุดท้ายละอ่าท้ายสุดละแม่ปึ๊บนี่นะครับผมโน้ตคาเบ็ดสี่ชั้นนั่นเองครับโน้ตคาเบ็ดสี่ชั้นนะครับภาษาอ่าอเมริกันเขาเรียกว่าอ่าต้องดูต้องดูก่อนอันนี้จำไม่ได้ sixty sixty four note นะครับผม ก็ sixty four note อ่ะนั่นแหละ <laughs> ต่อไปนะครับภาษาบริติชเขาเรียกว่า Hemi Demi Semi Quaver นะครับผมก็ชื่อมันอาจจะยาวๆหน่อยนะมันเป็นแบบภาษาบริติชนะเนาะเออมันก็แบบ เรียงๆกันมามันก็มีความหมายของมันแหละแต่ผมจำไม่ได้นะอ่าผมบอกแค่ว่ามันชื่ออันนี้ละกันอ่าโน้ตคาเบสี่ชั้นเนี่ยก็จะมีค่าความยาวเสียงอยู่ที่ หนึ่งส่วนหกสิบสี่นะครับผมจังหวะหรือว่าเข้าใจง่ายๆก็คือครึ่งของคาเบตสามชั้นนั่นเองนะครับผมความจริงแล้วเนี่ยมันมีหลายคาเบตนะคาเบต ห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้าชั้นสิบชั้นสิบหกชั้นมีเยอะแยะไปเรื่อยๆแล้วแต่ใครจะเอามาใช้นะครับแต่พื้นฐานหลักๆเลยที่เราเจอบ่อยที่สุดในการที่เราได้ไปเล่นโน้ตแล้วก็ที่ผมได้ไปสัมผัสตามประสบการณ์ของผมผมว่าเนี่ย มันก็มีเท่านี้ที่แบบพบเจอบ่อยๆนะคาเบสสี่ชั้นก็ไม่ค่อยพบนะสามชั้นก็ไม่ค่อยพบจะพบแต่สองชั้นหนึ่งชั้นอะไรประมาณเนี้ยส่วนใหญ่จะเจอมากที่สุดนะอ่าก็เอาไปเรียนรู้แล้วกันนะครับผมรู้หลายภาษาไว้เนี่ยมันดีนะครับผมเวลาเราเอาไปสื่อสารกับต่างชาติแบบนี้ครับเวลานักดนตรีต่างชาติใช่ไหมเราบอกว่าเอ้ย sixteen note นะ อ่า what's the note นะอะไรแบบนี้มันก็สื่อสารกันได้ใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าโน้ตตัวดำนะต่างชาติกุมขมับเลยงงเลย อะไรวะ ตัวดำอะไร <laughs> ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเรียกของตัวโน้ตและก็ค่าของตัวโน้ตนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับพอจะได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างกันบ้างไหมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับผมก็อาจจะแบบพูดติดๆขัดๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า อ่า นอนน้อยช่วงนี้ใกล้สอบแล้วเออไม่ใช่สิสอบแล้วเนี่ยสอบละเดี๋ยวก็ต้องไปสอบเนี่ย <laughs> ก็แบบเสียงอาจจะติดติดขัดขัดต้องขอสุมาอภัยด้วยนะครับผมก็โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมสอนเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีอะไรอีกในครั้งหน้าก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ